เบต้าไหนใช่เบต้ากันนังหรือเปล่าไม่แน่ใจครับสวัสดีคุณผู้ชมแปดร้อยหกสิบเจ็ดท่านนะครับเรายังอยู่กับรายการ All Star Tournament สิบห้า สิบห้า นะครับคู่แรกจบไปแล้วเป็นสาวสวยของเราเนี่ยนะครับคู่ที่สองนะครับเดือดเดือดดีมเฮสตาร์กับ XD ครับเป็นการแข่งขัน Best of Five หรือว่า Bo Five ด้วยครับใครได้สามแต้มก่อนหรือว่าสามดาวก่อนจะได้ชนะไปอย่างที่บอกครับว่า DMH Star ครับหรือว่า DMH Diamond Head Gen StarTown อยู่ทางฝั่งซ้ายมือสีแดงครับทางฝั่งขวามือ XD Gang ครับหรือว่า XD นำทัพโดย Resor ihavecpu ครับอยู่ทางฝั่งสีน้ำเงินขวามือนี่ครับคุณผู้ชมครับแล้วมาแล้วภาพจับจะเป็นใครไม่ได้รีซอ ihavecpu มาแล้วครับไหลมานี้เหมือนจะยังเซ็ตเซ็ตกันอยู่ครับคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าหญิงเดือดแล้วรีซอเฮ้ยโอ้โหสดจีมันดีจ๋าวิ่งมาแล้วรีซอมาโดนเปิดเอ้ยยังไงรีซอมาคนแรกเอาโหไปก่อนเลยครับรีซอครับโอ้โหนี้ดีมเฮดสตาร์ไม่หมูนะครับรีซอครับมาอย่างนี้แล้ว trade กันไปสอง kill ครับมาคืนฟิล kill feed ขึ้น kill อย่างต่อเนื่อง XD ขึ้นนำไปห้าแล้วครับคุณผู้ชมหก หกแล้วครับแล้วภาพจากที่ เจ ซี วิดเฟลครับตรงนี้ trade ไปมอน เอ็กซ์ เอ็กซ์ ครับตรงนี้ครับหรือมอน X ครับตรงนี้มอนแล้วพยายาม เจ ซี พยายาม reset ให้เพื่อนอยู่แล้วมีคนมาขัดให้เอาเรียบร้อยครับมอนบอกมาขัดหรือมา boost ให้ครับดีเมเจนสตาร์เก็บคืนมาสี่แต้ม เอ ดี ขึ้นนำเป็นเก้าแล้วคุณผู้ชมฮะ XD ต้อง reset แล้ว เจ ซี นอนอยู่ที่พื้นแล้วมาไงเนี่ยรูนี้โอ้โหเตะมาอย่างนี้เรียบร้อยครับแรมฮะ XD โอ้ยขึ้นนำมาสิบต่อห้าแล้วเดือดจะจัดคนดูว่าไงครับตรงนี้โคโค่ครับ boost ตามมามาไล่ปิดทางม่อนครับต้องปิดม่อนให้ได้บอกเลยว่าตัวปัญหาวงไฟเรียบร้อยรีโมเมชั่นสวยจากทางโคโค่ไปครับอย่างนี้แล้วทีมเมย์ครั้งครับเรียบร้อยไป XD ครับตอนนี้นำเยอะจะจัดนำขาดแล้วฮะสิบสามต่อห้า reset กันได้ไหมต้องมาปิดต้องมาถีบคุยกันดีๆครับตัวนี้ชุบลำมาแล้ว boost เข้าหลังงัดขึ้นไหมงัดยังไม่ขึ้นลงมาข้างล่างอย่างนี้ลำลำโดนยัดหัวในไส้แตกเบต้าเอ็กซ์คลูดิ้งครับมือมาเชเต้ครับตรงนี้นำอยู่สิบสี่ต่อหกแล้วแม้จะดีมเฮดเหลือกี่คนน่าจะเหลือไม่เยอะแล้วถ้าหมดก็คือหมดเลยนะคุณผู้ชมฮะแล้ว trade ไปอีกหนึ่งครับตรงนี้ครับโอ้โหไฮไลท์ฮะ trade หมดอย่างนี้โอ้โห trade สดนดเชื่อเบื่อทวงครับโอ้โหเรียบร้อยครับ XD แข็งจัดๆคุณผู้ชมต้องบอกดีมเฮดที่แข็งแล้วนะ XD แข็งปักโอ้โหอาจจะเป็นการเข้าไฟพลาดหรือเปล่าแล้วเรียบร้อยครับจบเป็นการที่ร้อยครับสำหรับเกมแรกดาวแรกขึ้นทางฝั่งของ XD มาดู King of Kill ครับผู้ชมครับเป็นทางสี่ kill จากโคโค่ครับแล้วสี่ kill จากทางไฮไลท์ครับผมถูกทางฝั่งของฟิกเกอร์ครับโหตัวชุบของทาง Demon Head เอ Diamond Head หรือว่า Dim Head ครับผมเป็น Angel of Revive ศูนย์ kill หนึ่ง death แล้วก็สี่ชุบครับสำหรับทางฟิกเกอร์ดอครับห้าวิธีนับกันก่อนหมดเวลาการแข่งขันจะเข้าสู่เกมต่อไปก็บอกเลยนะครับต้องดูว่า Diamond Head จะแก้เกมยังไงอย่างที่บอกครับยังไม่ใช่การตกรอบหรืออะไรทั้งสิ้นเป็นแค่การโชว์แมตช์วันนี้เป็นการโชว์แมตช์อะไรที่ทางทีมงานผิดพลาดหรือทางพี่โกหรือทางทีมงานหลังบ้านผิดพลาดของทาง All Star หรือว่าทาง Star Commu ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมทางบ้านนะครับวันนี้เป็นแค่การโชว์แมตช์หรือว่าเป็นการ preview เนาะครั้งแรกของพวกเรา preview การไลฟ์สด preview ต่างๆให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันว่า สิบห้า สิบห้า เราจะลั่นกันแบบนี้นะคุณผู้ชมเนาะเออ ไฟตรงแข่งเลยนะได้เรื่องนะคุณผู้ชมครับดีเมสตาร์ก็ไม่หมูนะคุณผู้ชมมาฮะก่อนจะเริ่มเกมแข่งขันตรงนี้ก็ บอกเลยว่าลั่นทุ่งผักบุ้งหลงเหลงครับคุณผู้ชมมาครับแล้วไหลมาไฟอีกครั้งแล้วคุณผู้ชมมาฮะตรงนี้ภาพจากที่มอนเอ็กครับบอกเลยว่าทีเด็ดของทางไดมอนด์เฮดครับสำหรับไม้คนนี้น้องม่อนนะครับผมมาครับ ยังจดจดจ้องจ้องอยู่แล้วมาแล้วเอ้ยมาแล้วเหมือนสนับมาเปิดไฟแล้วครับ XD ครับแล้ว kill แรกตกเป็นของใครครับเป็นทางไดมอนด์เฮดครับไดมอนด์เฮดคือนำมาก่อนโอ้โหตอนนี้ trade คืนมาสอง kill จาก XD อย่างรวดเร็วทันใจครับผมบอกเลยว่าเร็วยิ่งกว่าวิริยะประกันภัยครับตรงนี้มาเร็วเคมเร็วครับขึ้น XD ขึ้นนำอีกครั้งแล้วไม่แน่ใจ fight กลางตรงนี้ต้อง reset กันได้ขึ้นครับ XD ยังไงครับแล้วตรงนี้มา trade กันตรงนี้แล้วโมเมชั่นสวยๆจากทาง XD ครับห้า kill ไปแล้วแปด kill แล้ว XD kill อย่างเดียวนะครับไดมอนด์เฮดไปไหนครับสนับไล่จับแล้วครับตรงนี้ฮะก็อตซิล่าหรือเปล่าครับตรงนี้อ่านผิดขออภัยครับมองชื่อไม่ค่อยเห็นเลยครับโอ้โหเร็วจัดครับก็อตซิล่าถูกต้องครับตรงนี้เห็นเหมือนกับทางไดมอนด์เฮดจะมา reset กันข้างบนครับไคริวครับโพเนลครับตรงนี้ reset อย่างต่อเนื่องต้องมาปิดตัวชุบแล้วไล่ตามปิดกับรีซอร์ไม้หวดหลังมาตรงนี้ยืนให้บูทยังไงแล้วสไลด์ตรงนี้สไลด์ไม่ตกครับรีซอร์ คืนนำไปสิบเอ็ดต่อหนึ่งมันจะขาดก็ดูขาดไปเลยเนาะผู้ชมครับอย่างที่บอกครับใครที่ได้การแข่งขันเป็นการแข่งขันแบบ best of five ครับใครที่ได้สามแต้มก่อนหรือว่าสามดาวก่อนจะขึ้นชนะจะถือว่าชนะไปในเกมนี้นะคุณผู้ชมครับมาฮะโอ้โหแล้วไม้ลงตรงกลางโคโค่สเกิร์ตครับตรงนี้อ่านผิดขอไปคอสคิวสเกิร์ตครับแล้วเรียบร้อยครับนี้ครับโทมัสครับเบิร์นโอ้โหปากฉลามมาแล้วหมุนโค้งๆมาอย่างนี้โคโค่ต้องมาไล่ยัดแล้วครับตรงนี้ฮะแล้วมาแล้วยังไงไซส์ ตรงนี้โอ้โหจะบอกนะประเทศก็ reset เกิดมาเยอะเหมือนกันนะเหมือนเกิดมาให้ฆ่าแล้วเปล่าครับแล้วหนึ่งนาทีตรงนี้มันจะทันเวลาไหมครับคุณผู้ชม มาฮะ ค่อยๆดูกันไปครับตรงนี้ไซส์ครับพยายามนี้อยู่แล้วเจซุสหรือว่าจีซัสวินเทอร์เฟลครับตรงนี้ฮะและภาพต่างที่ลุยซอเอ็กคูดิ้งบูทซ้ายบูทขวามาตรงนี้ดู skin น่ารักน่ารักครับต้องบอกว่าทาง Star Commu สามารถอนุญาตให้ใช้ skin ได้ทั้งหมดนะคุณผู้ชมครับสำหรับขึ้นตรงกับ Star Commu นะใครที่มี skin แบบว่าเนี่ยครับโอโนโอนี้เห็นไหมครับมันไม่ได้มีแค่ skin นะครับ tie-in ไปเลยครับมันจะมีเขาเรียกว่าเอฟเฟกครับมันมี skin ฉลงฉลามฉลามนั้นชอบงับคุณงับงับไม่ได้เกี่ยวอะไรเออพูดไปเรื่อยครับผู้ชมมาฮะตัดมาดู skin โอนโอนี้สวยงามครับตรงนี้ครับแล้วไงครับแรม no love no money ครับถีบมายังเมไม่ได้ครับนะเวลาภายหลังสี่สิบวิโอ้ยี่แปด kill แล้วโอ้ย ลั่นเกินแล้วบูทกลับมาอย่างนี้ฟิล์มเอาบายังไงครับมันจะไหวหรือเปล่าโอ้โห หล่นครับไม่ไหวทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับฟิล์มฮะ โอ้โห ต้องบอกว่ามันลั่นจริงครับคุณผู้ชมฮะ มาครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต่อเนื่องเลือดพลาดครับผู้ชมและเรียบร้อยครับสองดาวหรือว่าสองแต้ม XD Gang ใน fight ที่สองหรือแมตช์ที่สอง XD เป็นฝ่ายให้ดีกว่าและเป็นชนะของ XD มาดู kill กันหน่อยครับผมโยโยโยไฮไลท์ครับผมแปด kill สอง revive ครับผมสำหรับไฮไลท์ครับไม่ตายเลยคุณผู้ชมฮะ พระเจ้าครับมาดูทางฝั่งในประเทศครับเป็น Angel of Revive หรือว่านักชุบครับห้าชุบสี่ death ทางฝั่งมาแมนแมนูเอลเนาะอ่านผิดของภัยแล้วอ่านได้ไหมมานูเอลครับผมตรงนี้ครับโอ้โหเดือดจัดๆนะบอกเลยว่ามันเร็วมันรวดเร็วนะครับต้องบอกกับพริบสายตาไม่ได้ดูกันอย่างต่อเนื่องเร็วมากครับผู้ชมครับ เออมาครับ station ตรงนี้อยู่ที่ station B ครับมาแล้วครับตรงนี้สำหรับ XD แก๊งทางฝั่งสีน้ำเงินครับและทางฝั่งขวามือไอ้ซ้ายมือเป็นทางดีเบสตาร์สีแดงครับคุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้วถ้าตัวลงพื้นเท่ากับว่าเกมจะเริ่มเวลาจะเริ่มนะครับเร็วจะจัดเร็วนะครับไล่ลำกันไปครับคุณผู้ชมต้องบอกว่ามันนะคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าทางช่องแชทก็อย่าไล่ลำนะวันนี้เป็นแค่การโชว์แมตช์นะทางไดมอนด์เฮดอาจจะเก็บแผลก็ได้คุณผู้ชมเนาะเพราะว่าวันนี้ไม่ได้มีการ แพ้ชนะกันจริงๆเนาะต้องบอกว่าเหมือนกันแพ้การโชว์แมตช์ครับจะแพ้ชนะก็ไม่ได้มีผลต่ออันนี้เนาะไม่ได้มีผลต่อเกมการแข่งขันครับจะบอกว่าว่าเป็นแค่ขวัญและกำลังใจในตอนนี้เนาะสำหรับการโชว์แมตช์เท่านั้นครับก็มาดูครับว่าทาง XD อาจจะปล่อยแผนเต็มแล้ว Diamond Head จะไม่ปล่อยแผนหรือเปล่าแล้วคิวแรกเป็นของคิวแรกเป็นของ Diamond Head อีกแล้วครับแต่รอบนี้ Diamond Head มาทรงดีครับสามต่อสามมาดู fight กลางกันหน่อยครับเรานำมาอีกครั้งแล้ว Diamond Head บึ้มเลยครับตรงนี้ฮะห้าต่อสี่เหมือน XD จะเข้า fight พลาดหรือเปล่าครับมาแล้ว Diamond Head ครับและดิโมเมชั่นไปครับโอ้โหแล้ว kill ไหล kill ฟรีไหลตอนนี้หก kill ก็แล้วครับ Diamond Head ต้อง reset เพื่อนนะครับส่วนทาง XD ก็ต้อง reset เหมือนกันนะไม้ตรงกลาง fight ครับไม้พยายามไล่ลงครับคุณผู้ชมห้าต่อห้า ห้าต่อหกแล้วบอกเลยว่าสูสีจะจัดครับมาฮะตรงนี้โอ้โหแล้วสวัสดีน้องเซเรโน่นะครับไม่รู้ว่ายังไงครับไม่มีตรง stream รีคง recap หน่อยเนาะไม่มีเลยครับ นั่ง chill โอ้โห ชิวชิวริวหาดทรายครับตรงนี้ครับสำหรับน้องเซเรโน่ครับมาให้โดนด่าแท้ๆสำหรับทางน้องหมึกนี่เองครับสวัสดีสตรีมเมอร์ที่กำลัง recap อยู่ทุกๆคนทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีสตรีมเมอร์ที่กำลัง stream นะครับไม่ว่าใครที่ recap อยู่สวัสดีนะครับผมวันนี้ได้อยู่กับรายการ All Star Tournament สิบห้า สิบห้า ครับผมเป็นการแข่งขันที่ใช้อาวุธปืนหนึ่งไม้แล้วก็ปากฉลามแล้วก็มาเชแล้วมีสนับครับมีทุกอาวุธครับแต่จะมีปืนแค่อันเดียวหรือว่ากระบอกเดียวเท่านั้นครับแต่รอบนี้ดีเมสตาร์บอกว่ามาเหนือครับวันนี้สิบห้า เก้าครับต้องมาดูครับ best of five ครับถ้า XD ปิดไม่ลงคนมีแผลนะคุณผู้ชมฮะสิบเอ็ด สิบหกแล้วนี้แต้มตามสวนมาสิบเจ็ด สิบเอ็ดครับต้องบอกว่ายังก็ยังทำได้ดีอย่างต่อเนื่องครับมาดูครับว่า XD จะแก้แผนยังไงแล้วโดนบูทมาโค้งไม่เมครับแล้วปาดโค้งโค้งมาสิบสอง สิบเก้าแล้วหนึ่งนาทียี่สิบ XD ต้อง reset เพื่อนหน่อยต้อง reset เพื่อนหน่อย XD แล้วเซมาโหไกลแล้วเกินฟอนต์อัลบาโมเมชั่นพันหลานี่ฮะแล้วเบต้าไอคูดิ้งแล้วปืนของทาง XD ยังเล่นได้อยู่ครับโอ้โห ไม้ม่อนโหดจริงครับตีขัดได้ทุกไม้โอ้โห DMH XD ไม่มีลำครับโอ้โหต้องบอกงี้ครับว่าอย่าลำกันในช่องคุณผู้ชมครับมาดูแล้วถือว่ามาดูสนุกๆเนาะและเรียบร้อยครับโอ้โหตรงนี้เหมือนทาง XD จะหมดครับแล้วเป็นทาง DMH Star ครับขึ้นแต้มกลับมาเป็นหนึ่งต่อสองครับถ้า XD ปิดไม่ลงบอกเลยว่า สองสอง นี่คนมีแผลนะผู้ชมครับมาดูไฮไลท์ครับสเต็ปโหดครับเอ๊ะสเต็ปโหดหรือเปล่าอ่านผิดขออภัยไม่แน่ใจจำชื่อไม่ได้ครับเนี่ยเป็นน้องไฮไลท์ครับผมสิบเอ็ด kill หนึ่ง death สาม revive หรือว่าสามชุบด้วยนะครับเป็น King of Kill ครับตรงฝั่งของ Diamond Star นะครับเป็นทางมานูเอลนะครับผมสี่ death แปด revive ครับผู้ชมโอ้โหเออคุณผู้ชมอย่าลำกันนะครับมาดูสนุกๆดีกว่าครับผมไม่มีเวลานะครับจะไปคุยกับแชทมากมายนะต้องบอกอย่างนี้ว่าแค่หายใจยังจะไม่ทันเลยครับคุณผู้ชมเออ โอ้โห ดูรับชมสนุกครับคุณผู้ชมครับดูให้เป็นเกมกีฬานะไม่ลำนะคุณผู้ชมครับรู้แพ้รู้ชนะครับรู้มือเนาะคนดูไม่ต้อง ไม่ต้องแบบว่าลำกันเยอะเนาะคนดูเออ ถือว่ามาให้ดูกันก็สนุกสนุกครับเนาะพี่เกตเนาะพี่เออ นักพากย์หายใจไม่ทันกูไม่มีเวลาไปด่าแชทเหมือนกันเนาะเออมาฮะรายการเราบอกเลยว่ากึ่ง official นะครับใครแหลมมากกูโดนกูด่าจริงนะ กลาง stream กูก็ใส่หมดเลยนะต้องบอกว่าเวทีนี้พี่คองานนี้พี่ฉายเดี่ยว ไม่มีน้องว่าวไม่มีใครนะครับบอกเลยว่าฉายเดี่ยวขอญาตลั่นนะคุณผู้ชมนะ อืมอย่าลำแล้วเนาะดูครับดูอย่างพี่สเก็ตแลนด์ดินแดนเอ้ยไม่ใช่ครับผมว่าดีทางพี่สเก็ตด้วยนะครับมา stream อยู่ก็มา recap นะผู้ชมขอบคุณทางพี่สเก็ตด้วยนะครับผมสำหรับทางไดมอนด์เฮดนะครับมาฮะมาครับผมมาดู XD ครับรอบนี้จะเปิด fight เป็นยังไงครับต้องปิดให้ลงไม่งั้นคนมีแผลแน่คุณผู้ชมครับแต่ XD เปิดไฟได้ดีกว่าตอนนี้หนึ่ง kill มาแล้วสอง kill แล้วครับผมมาจาก เจ ซี แล้วก็เจซุสครับแล้วมาดิมเฮดคิริวครับ trade สวนมา XD เลมเลนครับ trade กันไป trade มาหูมีทั้งโอนี้มีทั้งวินเทอร์มีทั้งฉลามบอกเลยว่าฉลามนะชอบงับแม่งเล่นสองสามรอบแล้วมุกนี้พี่โกเออมันไม่มีคนตบมุกกันเล่นไปเถอะครับตรงนี้ฮะมาแล้วครับโหแล้วสกง skin นี่มาครับ skin rare limited mythic อะไรก็มารีจงรีเจนครับตรงนี้บอกเลยว่าสวยมากๆถาม skin ครับแล้วคีริวครับตรงนี้ trade มาอีกแล้วเจครับมอนครับแล้วแปด kill เก้า kill สิบ kill สิบเอ็ด kill แล้วโอ้โหไม่ได้ kill รัวๆครับตอนนี้ขึ้นนำอีกครั้งเลยนะไม่เฮดบอกว่าเมื่อกี้อ่อนให้หน่อย XD เพิ่งได้ใจไปแล้วมอนมาไม้ลงแบบนี้บูทมาตั้งข้อแบบนี้รีซอรีซอทนพิษบาดแผลไหวไหมไม่ไหวสิบสี่ต่อห้าแล้วยัง XD ล่วงหล่นตามกาลเวลาบอกเลยว่าเร็วมากครับสวัสดีครับเฮียตองสวัสดีครับผมครับน้องลีโอสวัสดีครับเฮียตองฮะมาครับน้องม่อนนะตรงนี้แล้วไล่มาบูทได้ไหมโคโค่เซอย่างนี้เรียบร้อยครับสิบแปดห้าแล้ว โอ้โห นะครับขอหายใจสักครู่นะ มาครับต่อเนื่องครับสิบแปด คิว ห้าแล้วนี้หนึ่งนาทียี่สิบห้าวิครับก่อนจะหมดเวลาการแข่งขันครับตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยเบต้าครับสำหรับมาเชเต้ไล่คุมปืนตรงนี้มันไม่ไหวแล้วปืนมันตายไปแล้วครับตรงนี้ปืนแล้วเป็นเด็กบอสครับโอ้โหมือปืนของทางไดมอนด์เฮดนี่ขึ้นชื่อแล้วครับเด็กบอสพันแซดครับตรงนี้ฮะ โอ้เรื่องปืนไว้ใจเขาเรื่องผมไว้ใจหมีเรื่องเรื่องปืนไว้ใจบอสนะคุณผู้ชมครับโอ้โหแล้วเหมือนจะใกล้หมดเลยหรือเปล่าครับทาง XD ครับเหลือใครบ้างครับเนี่ยโอ้โหไม่แน่ใจเลยฮะ ยังไงครับเหลือทางโจครับตรงนี้และบูทรอมาอย่างนี้มายัดหนึ่งสองแล้วจะตายไหมบอกเลยมันคนที่บาดแผลหวัดแล้วมาเชลงหลังเรียบร้อยครับผมยี่สิบเอ็ดต่อห้าครับตรงนี้ใกล้จะหมดเต็มที่นะครับเวลาครับไม่ใช่คิวครับคิวก็นำห่างไปยี่สิบเอ็ดต่อห้านะครับต้องมารอดูครับว่า XD จะปิดไม่ลงนี่คนมีแผลของแท้แท้ว่าคิดถึงว่าวเลยครับตรงนี้ครับถ้าของแท้แท้ว่าได้ว่าวร้องแล้วเนาะแล้วตีเซมาอย่างนี้ก็เมไม่ไม่เมและคิริวปิดคิวไปครับยี่สิบสี่ต่อห้าแล้วอืม และเรียบร้อยครับโอ้โห DMH Star ไม่ให้เสียเลยครับตรงนี้กลับมาเป็นสองต่อสองครับ ไปหน้าแมตช์หน้าศึกตัดสินแมตช์ตัดสินใครจะชนะไปในรอบ showmatch หรือว่า pre-match ตอนนี้นะคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าเดือดมากคุณผู้ชม King of Kill ครับเป็นทางไฮไลท์คนดีคนเดิมครับแต่ว่ารอบนี้เป็นเปลี่ยนทาง Angel of the White หรือว่านักชุบมาเป็นทางไคลิวโพเนลคุณผู้ชมฮะมาครับพี่โกคิดถึงลูกชิ้นมีฮูครับคิดถึงลูกชิ้นมีฮูเหมือนกันครับมาครับเกมที่สามอย่าได้คลาดสายตาครับคุณผู้ชมครับขอนักพากย์จิบน้ำสักครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมครับแป๊บเดียวเลยฮะ มาฮะ มาครับผมกินน้ำปัสสาวะไม่ต้องครับกินน้ำอย่างเดียวเนาะมาแล้วคุณผู้ชมครับก็ตามนาทีตัดสินครับพี่โกว่าไงครับผมมีเด็กๆน้องๆหนูเรียกกันมาเยอะครับพี่เด่นไม่ได้เด่นนะครับผมใครบอกเด่นยังไม่เด่นนะครับคุณผู้ชมฮะลูกชิ้นมีฮูมาไหมครับมาครับผมมารายการหน้าครับเลดี้เนาะรายการนี้ไม่มาครับพี่โกมาคนเดียวครับเป็น เป็นโคลีครับวันนี้ไม่ใช่มีชื่อภาษาเกาหลีเป็นโคลีครับเออ ถูกต้องครับอย่าลำแล้วรายการดีๆเขาเสียหมดถูกต้องครับน้องชายครับผมต้องบอกว่าจัดการแข่งขันมาก็มาชิงเงินรางวัลนะคุณผู้ชมครับไม่ได้มาอะไรมากมายครับต้องผู้ที่แข่งก็มีสิทธิ์ที่จะได้เล่นทุกคนครับเด็กบอสเหมือนจะเปิดวัดกับปืนอยู่ครับ เด็กบอสฮะมาครับเหมือนจะสั่งเพื่อนว่าปืนล้มแล้วให้เข้าหรือเปล่าครับว่าวเอาครับว่าวอะไรครับติดปากว่าวอีกแล้วไม่มีว่าวแล้ววันนี้ก็อยู่กับโกคนเดียวเนาะแม่คิดถึงน้องว่าวขึ้นมาเฉยครับพี่โกแม่มาฮะต่อเนื่องเด็กบอสครับไดมอนเฮดครับยังไม่เซตยังไม่เข้าต้องบอกว่าปล่อยให้เด็กบอสไล่ดวลไล่กดไปก่อนครับต้องบอกว่าศึกนี้มันตัดสินจริงๆครับเข้าพลาดไม่ได้คุณผู้ชมมาฮะเด็กบอสไหลๆไปก่อนครับโอ้ย รอดูครับคุณผู้ชมตรงนี้ฮะว่าจะเป็นยังไงครับ ก็ยิงนวดกันไปก่อนนะ ยิงนวดไปก่อนครับคุณผู้ชม XD ก็ไม่รีบครับโหแมตช์นี้ต้องบอกว่าเวลาหมดมันก็เวลาจะบีบไปเรื่อยแล้วเราวิ่งใส่แล้วครับเด็กบอสเหมือนจะได้ position ที่ดีกว่าหรือเปล่าเด็กบอสไล่ยิงเปิดให้เพื่อนครับตรงนี้ยังไงครับเด็กบอสเราพาตัดมาแล้วที่ เจ ซี ครับบอกเลยว่าก็บอกว่า King of Kill นี่เป็นทางไฮไลท์ทุกรอบแล้วอยากให้ภาพจับที่ไฮไลท์หน่อยไหมครับคุณผู้ชมฮะ เออคนจับภาพครับน้องชายขอไปทางไฮไลท์หน่อยครับทาง XD ครับขอดูไฮไลท์เล่นหน่อยครับว่าเล่นยังไงครับภาพตัดมา J ก่อนครับ J อาร์บาร์ครับตรงนี้ฮะแล้ว J เปิดไฟมา XD ล่วงไปอีกแล้วครับคนดูครับเป็นทางคิวขึ้นนำของทางในประเทศสองต่อสองแล้วสามต่อสอง XD ครับตอนนี้ต้องตามไล่กวดมานะฮะสิบห้า สิบห้าครับตรงนี้เป็นการแข่งขัน All Star Tournament สิบห้า สิบห้าครับแล้วไฮไลท์สเต็ปโหดครับตรงนี้โอ้โหต้องบอกโหดจริงไหมก็โหดนะครับตรงนี้ฮะมาฆ่าไม่หยุดฆ่าเยอะทุกรอบครับไฮไลท์ต้องปิดไฮไลท์ให้ได้นะแต่ตรงนี้ DMH ยังไงต้องปิดไฮไลท์ไหมพยายามจะปิดไฮไลท์แล้วตีไม่ตายไฮไลท์ reset ตัวตีตายไม่ตายมีไม้มาลงไฮไลท์โอ้โหโดนจิหลังแล้วเรียบร้อยครับสิบต่อสาม สิบเก้าเวทีบอกเลยว่าถ้าภาพอย่างนี้บอกแล้ว XD ไม่ได้ดีครับต้องมานั่งแก้แล้วครับตรงนี้ฮะว่าจะแก้แผนยังไงนัวเนียเนปาลกันไปครับสิบสี่ต่อสามในประเทศเจนสตาร์บอกเลยว่าท้ายพายุครับโอ้โหวันไหลไข่เค็มครับวันไหลครับบางแสนกำแพงแสนหรือว่าพัทยงพัทยาก็ไหลจัดๆครับตอนนี้ไหลมากๆฮะโอ้โหไหลเป็นวันนี้ไม่มีแล้วสิบหกต่อสามครับมาแต่ตอนนี้โดนนำสองศูนย์ขึ้นตามมา
User joined your channel.
สองสองตอนนี้จะสามสองไหมก็ไหลอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมโอ้เดือดมากว่าวว่าวอะไรไม่มีว่าวเออแม่งจะไปเรียกว่าวอย่างเดียวเลยโอ้โหต้องขออภัยครับต้องบอกว่าติดจริงๆครับว่าอยู่กับน้องว่าวมาตลอดครับวันนี้ครับโคโค่ครับวันนี้สิบเก้าคิวแล้วสิบวิท้ายจะเป็นใครที่ได้ชัยชนะไปถ้ามีผิดพลาดไดมอนเฮดเจนสตาร์สตาร์ไหมไดมอนเฮดไหมสี่สามสองหนึ่งเรียบร้อยโอ้โหท้ายพายุจัดๆและ King of Kill รอบนี้ตกไปถังมอนครับสิบห้า kill สี่ death หนึ่ง revive หรือว่าหนึ่งชูแล้วแล้วตามมาด้วยสุดท้ายครับ Angel of Revive เป็นศูนย์ kill หก death สิบเอ็ด revive จากคางไคริวครับผู้ชมครับเนาะเออมาครับผมบอกเลยว่าเดือดมากๆครับโอ้คุณผู้ชมฮะคิดถึงว่าบอกพี่ขอคิดถึงชินมีฮูเสมอครับแต่ในพรุ่งนี้ก็ได้พากับน้องว่าวเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมฮะครับผมก็ต่อเนื่องเลยครับผมมาครับเดี๋ยวต้องบอกว่าวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับสำหรับการ showmatch หรือว่ารายการทัวร์นาเมนต์ All Star Tournament showmatch หรือ All Star Tournament สิบห้า สิบห้า วันนี้เป็นการ showmatch ครับต้องบอกเลยว่าวันนี้สนุกมากๆขอบคุณทางโลเปสเกิลขอบคุณวินเอ็กเลดี้ขอบคุณ DMH Star ขอบคุณ XD Gang ที่เข้ามาร่วมสนุกกับเราเข้ามา showmatch ในรายการดีอย่างนี้ต้องขอบคุณทั้งสี่ทีมมากๆครับคุณผู้ชมครับ